ขอโทษนะคะ ที่รักแร้ไม่สวยเหมือนหน้า
จักแร้ก็ดำ ขนก็เยอะ โอ้ยแต่เดี๋ยวนี้นะคะมันมีตัวช่วยที่ทำให้เรานะคะกำจัดขนถอนขนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ ง่ายยิ่งกว่าการถอน ดียิ่งกว่าการโกน และยังช่วยให้บริเวณรักแร้นะคะ ที่เอนะเคยดำๆคล้ำๆนะคะ มันขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นด้วย ตัวช่วยที่พูดถึงคือนี่เลยนะคะ Cosmic Hair Remover Spray Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายมาก แค่เขย่าแบบนี้นะคะ ปึ๊บแล้วฉีดลงไปเลยค่ะ บริเวณที่เราต้องการกำจัดขน นี่แบบนี้นะคะ
ใช้ง่ายสะดวกสุดๆเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 5-15 นาทีนะคะ แล้วแต่สภาพเส้นขนใครค่ะ ว่าบางหนาแค่ไหน
เมื่อครบแล้วเราจะใช้ทิชชู่หรือว่าสำลีนะคะ เช็ดออกได้เลยขนจะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย และเอรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าขนที่ขึ้นใหม่มันน้อยลงแล้วก็เส้นบางลงด้วยนะคะ
นี่นะคะ เอก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เสื้อเปียกนิดหน่อยด้วยค่ะ คือสังเกตรักแร้นะคะ ขนเกลี้ยงแล้วคือมันเรียบเนียนแล้วมันกระจ่างใสขึ้น ถ้าจำได้นะคะ ตอนที่เอก่อนใช้มันก็จะคล้ำกว่านี้นิดนึงนะคะ คือใช้ทุกครั้งผิวมันจะกระจ่างใสขึ้นทุกครั้งเลยนะคะ แล้วคือความเรียบเนียนของมันคือดีมากนะคะ ไม่ต้องใช้แฟนถอน ไม่ต้องแบบว่าโกนให้เสี่ยงมีดบาดอีกต่อไปค่ะ และจะให้ดูนี่นะคะ แขนคือผิวอะมันเรียบมันเนียนนะคะ แล้วก็มันลื่นมากๆหลังใช้ คือดีจริงๆ อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะคะ ตัวนี้เลยกับ Cosmic Hair Remover Spray Plus จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะ ของดีบอกต่อค่ะ